สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนทำแผ่นแป้งปอเปี๊ยะสดทำเองนะคะ เอาไว้ทานปอเปี๊ยะสดหรือปอเปี๊ยะทอด มีแค่แป้งแล้วก็กระทะก็ทำแป้งปอเปี๊ยะสดแบบนี้ได้แล้วค่ะทำง่ายมากๆ ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก มาดูกันเลยค่ะ เจ๊ปานจะเริ่มจากเตรียมแป้งสาลีอเนกประสงค์ก่อนนะคะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ คลุกเคล้าเกลือกับแป้งให้เข้าเนื้อกันนะคะ ได้แบบนี้แล้วใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ น้ำสะอาดนะคะ ใส่ลงไปในแป้งเลยค่ะ ค่อยๆเติมน้ำลงไปให้แป้งละลายนะคะ สัดส่วนของแป้งกับน้ำเป็นเรื่องสำคัญค่ะ เราจะได้แป้งที่ค่อนข้างเหลวพอสมควรเลยค่ะ หน้าตาแป้งที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเติมน้ำมันลงไปค่ะ น้ำมันพืชธรรมดาเลยนะคะ แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากับแป้งอีกรอบนึงค่ะ วัตถุดิบในการทำแผ่นแป้งปอเปี๊ยะน้อยมากๆเลยค่ะ มีแป้งสาลีอเนกประสงค์ เกลือ น้ำ แล้วก็น้ำมันนะคะ ได้แบบนี้แล้วพักแป้งประมาณ 1-2 ชั่วโมงค่ะ ทีนี้เรามาดูผลงานกันนะคะ เนื้อแป้งก็จะเหลวเนียนแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เตรียมกระทะเทฟลอน วางบนเตา เปิดไฟให้อ่อนที่สุดเลยค่ะ แล้วค่อยๆนำแป้งมาจี่ลงในกระทะนะคะ ค่อยๆทำค่ะ อาจจะมีความไม่ชำนาญบ้างเพราะเราไม่ได้ทำบ่อยนะคะ ทำกินง่ายๆ เสร็จแล้วเอาไม้พายมาปาดแป้งให้เสมอกันแบบนี้ค่ะ แป้งด้านล่างสุกแล้วเราจะกลับด้านนะคะ ให้สุกได้ทั้งสองด้านเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ยกขึ้นนะคะ เท่านี้ก็ได้แผ่นแป้งปอเปี๊ยะเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ นำแป้งมาจี่ในกระทะ ได้แป้งแล้วก็ใช้ไม้พายปาดให้แป้งเสมอกันค่ะ สุกด้านหนึ่งแล้วก็กลับด้านเพื่อให้แป้งอีกด้านหนึ่งสุกด้วยเช่นกันนะคะ เท่านี้ก็จะได้แป้งปอเปี๊ยะเอาไว้ทำขนมแล้วค่ะ ทำแบบนี้นะคะ จนกว่าแป้งจะหมดค่ะเพื่อนๆ ทำแล้วก็สนุกดีค่ะ ทำง่ายมากๆเลย คิดถึงเมนูปอเปี๊ยะทอด ปอเปี๊ยะสด โรตีสายไหม ขั้นตอนในการทำแป้งปอเปี๊ยะเป็นอันนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ทำง่ายแล้วก็สะอาดด้วยค่ะ ขั้นตอนง่ายมากเลย แค่ใช้กระทะเทฟลอน ก็จะได้แผ่นแป้งปอเปี๊ยะแบบนี้แล้วค่ะ ขนาดตามชอบเลยนะคะ เจ๊ปานก็ได้ประมาณนี้จะเอาไว้ห่อแป้งปอเปี๊ยะทอดค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ สามารถต่อยอดนำไปทำขายได้ด้วยค่ะ ขั้นตอนง่ายๆ ต้นทุนน้อย จำนวนแผ่นแป้งที่ได้ขึ้นอยู่กับน้ำและแป้งที่เราผสมนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัวและเมนูทำง่ายแสนอร่อย เจอกันคลิปหน้าขอบคุณมากค่ะ